ใครสวดมนต์นั่งสมาธิแล้วไม่รอด อยากให้ลองทำสิ่งนี้ดู ปีนี้ตั้งใจฝึกจิตดึงสติให้มากขึ้นรู้แล้วว่าความคิดในหัวเรานี่แหละสำคัญที่สุด
พอ เอาจริงเราไม่ชอบความหนาวเราก็ติดอาบน้ำอุ่นมาก ตั้งใจมาทำ Ice Bath เป็นครั้งแรก goal ก็คืออยากบำบัดจิตใจ reset ความคิดและ mindset เพื่อจัดการกับความเครียด และจุดที่ยากที่สุดของการทำ Ice Bath ก็คือการต่อสู้กับจิตใจตัวเองในช่วงแรกค่ะ อุณหภูมิน้ำ สอง องศา ลงไปครั้งแรกร่างกายจะช็อก
หา
สิ่งที่ต้องทำก็คือนิ่งสงบ ห้ามต่อต้านแล้วก็หายใจอย่างถูกต้อง ผ่านไป สอง นาทีเริ่มรู้สึกชา อาการเจ็บเริ่มมา เริ่มหายใจเร็วขึ้น เราเลยต้องกลับมาโฟกัสกับการหายใจให้ช้าลง หายใจออกยาวๆทำให้ลืมความเจ็บปวดแล้วก็ความหนาวสั่น benefit อื่นๆทางร่างกายยังขอไม่พูดถึงนะคะ
สั่น
อาจจะต้องรอดูผลเลือดในฐานะคนเป็นโรค เอส แอล อี แต่เรื่องจิตใจมันคือการฝึกอยู่กับสิ่งที่ไม่ชอบทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจให้อยู่กับมันได้แล้วก็ควบคุมสติให้ได้ มันทำให้เรากล้าออกจาก
มัน
comfort zone ให้เรายอมรับแล้วก็อยู่กับสิ่งที่เราไม่ชอบใจ
ฝืน
ทุกครั้งที่ความคิดในหัวเราไปไกล แต่ก็ต้องดึงลมหายใจกลับมาเสี้ยววินาทีเหมือนกันนะ
มี
ที่เหมือนลืมความชาความเจ็บปวดไปเลยอะแนะนำว่าให้ทำเกิน สอง นาทีขึ้นไปเพื่อให้โดพามีนหลั่ง
ค่ะ
พอทำได้ สอง นาทีก็จะรู้สึกว่า small win เล็กๆ ไปต่อให้ครบ ห้า นาทีเลยค่ะ เป็นอันจบหนึ่ง section สำหรับใครที่มีโรคประจำตัวแนะนำปรึกษาแพทย์แล้วก็อย่าทำเองที่บ้านนะ
สำ